ความลับในบ้านเงียบสงัดยามค่ำคืนทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปตลอดกาล สวัสดีค่ะฉันชื่อนภัสสรอายุ ยี่สิบสาม ปีเกิดและเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายชีวิตฉันดูเหมือนจะเรียบง่ายแต่ลึกๆแล้วมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่มากมายเป็นคนที่ผู้คนมักชมว่าหน้าตาดีผมดำยาวสลวยรอยยิ้มอ่อนหวานแต่ไม่มีใครรู้ว่าความเจ็บปวดและความเหงาที่ฉันเก็บไว้ในใจนั้นลึกซึ้งแค่ไหนความรักครั้งแรกของฉันเริ่มที่มหาวิทยาลัยเชียงรายกับธนพลหนุ่มคนหนึ่งที่มีเสน่ห์และชอบทำให้ทุกอย่างดูสนุกสนานแต่ความรักนั้นกลับจบลงด้วยการทรยศจากเพื่อนสนิทที่ช่วยฉันเลือกชุดก่อนออกเดทความเจ็บปวด ดครั้งนั้นแทบทำลายฉันแต่ฉันก็ยังให้อภัยเขาต่อมาฉันคิดว่าภาคภูมิคนที่สองจะต่างออกไปเพราะเขาดูเป็นผู้ใหญ่มีงานทำและดูเหมือนจะสนับสนุนฝันของฉันจริงๆแต่วันหนึ่งเขาก็หายตัวไปไม่มีแม้แต่โทรศัพท์ติดต่อหรือข้อความในโซเชียลมีเดียทิ้งฉันไว้กับความเจ็บปวดอีกครั้งนรินทร์คนที่สามนั้นดูอบอุ่นและพูดถึงอนาคตร่วมกันแต่เมื่อฉันเปิดใจให้เขาเขากลับใช้ฉันเพียงเพื่อความต้องการของตัวเองและทิ้งฉันไปเหมือนเดิมหลังจากเจ็บปวดจากความรักสามครั้งฉันสัญญากับตัวเองว่าจะไม่เปิดใจให้ใครอีกฉันสร้างกำแพงในใจ ขึ้นสูงแม้จะพยายามปิดกั้นแต่ความเหงาก็ยังคงหาเข้ามาในบางคืนฉันจึงเลือกที่จะให้ความอบอุ่นกับตัวเองด้วยวิธีลับๆที่ไม่ต้องพึ่งใครและนั่นคือจุดเริ่มต้นของคืนหนึ่งที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล คืนนั้นแม่ของฉันเข้านอนแต่หัวค่ำบ้านเงียบสงัดฉันจุดเทียนเล่มเล็กไว้ในห้องไม่ได้ล็อกประตูตามปกติแล้วค่อยๆซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มมือสั่นกลืนน้ำลายขณะกุมวัตถุเล็กๆไว้แน่นใจเต้นแรงและความรู้สึกผิดเริ่มจางลงเมื่อฉันค่อยๆผ่อนคลายแต่ทันใดนั้นเสียงเปิดประตูดังขึ้นฉันรีบลืมตาขึ้นเห็นพ่อสมชายยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าของเขาแสดงความตกใจและสับสนไม่มีคำพูดใดๆเขาเพียงแค่หันหลังและปิดประตูอย่างช้าๆหัวใจฉันแทบหยุดเต้นมือเย็นเฉียบและความหวาดกลัวเริ่มเกาะกินฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งหมดเปลี่ยนไปในชั่วขอ น้านั้น ตอนเช้าพ่อเรียกฉันมาคุยเรานั่งเงียบอยู่สักพักก่อนที่เขาจะถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะลูกฉันตอบไม่ได้ในตอนแรกแต่ในที่สุดก็พูดออกไปว่าทำไมฉันถึงรู้สึกเจ็บปวดและไม่เชื่อใจในความรักอีกต่อไปวัตถุเล็กๆที่ฉันกุมไว้มันเป็นสิ่งที่ช่วยให้ฉันรู้สึกควบคุมตัวเองได้พ่อฟังด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและพูดว่าพ่อก็เหมือนคนที่งงงันไม่รู้จะทำอย่างไรดีแล้วเขาก็เล่าเรื่องที่ทำให้ฉันช็อกว่าแม่แอบมีชู้มาหลายเดือนแล้วพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันแต่เหมือนคนแปลกหน้าไม่ได้สบตา กันเลยนั่นทำให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งสามคนเปลี่ยนไปตลอดกาล คืนถัดมาฉันนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องอีกครั้งมีเสียงเคาะประตูเบาๆพ่อโผล่มาดูว่าเป็นอะไรไหมฉันพยักหน้าเขาเข้ามานั่งข้างเตียงเราไม่ได้พูดถึงเรื่องเมื่อคืนแต่คุยกันเรื่องปัญหาในชีวิตแต่งงานของพ่อแม่พ่อพูดถึงความเหงาและความต้องการได้รับการยอมรับฉันฟังด้วยความเข้าใจและนั่นคือจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดระหว่างเราสองคนที่ไม่ใช่ความเป็นพ่อและลูกธรรมดาอีกต่อไป ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักบ้านเงียบสนิทพ่อดูเหนื่อยล้ากว่าปกติเขาพูดเสียงแผ่วว่าพ่อไม่ไหวแล้วนะลูกฉันถามกลับไปว่าพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าเขาตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสับสนจากนั้นเขาวางมือบนต้นขาฉันทั้งคู่ต่างหยุดนิ่งหัวใจฉันเต้นแรงและกลัวจนพูดไม่ออกทุกอย่างเริ่มสลับซับซ้อนและผิดปกติจากตรงนั้นเป็นต้นมา ฉันรู้ว่ามันผิดแต่ฉันก็ไม่สามารถหยุดความรู้สึกสับสนนี้ได้คืนแรกที่เราแตะเส้นแบ่งนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจวันต่อๆมาเราพบกันทุกคืนหลังจากแม่หลับบางคืนพูดคุยบางคืนก็เงียบแต่ฉันเริ่มรู้สึกแตกสลายจากการหลบหน้าคนรอบข้างโทรศัพท์เงียบและตอนกินข้าวกับแม่ฉันก็หวังลึกๆว่าแม่จะไม่รู้ความลับที่ฉันเก็บไว้ในใจ แม่ยังนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารด้วยรอยยิ้มที่ดูไม่รู้เรื่องอะไรฉันรู้สึกเหมือนถูกจับตาดูและความรู้สึกผิดเริ่มกัดกินหัวใจฉันมองเพดานในคืนที่ไม่มีใครตื่นขึ้นมา ฉันถามตัวเองว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่นี่ไม่ใช่ความรักหรือความอบอุ่นมันคือกับดักที่ฉันติดอยู่ในห้องที่ไม่มีหน้าต่างสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือบางครั้งฉันก็อยากให้มันเป็นแบบนี้พ่อทำให้ฉันรู้สึกว่าเป็นที่ต้องการแต่ความรู้สึกนั้นทำให้จิตใจฉันสับสนและเจ็บปวดเกินจะบรรยาย ฉันเริ่มเขียนไดอารี่บอกความลับที่ไม่มีใครรู้ฉันเกลียดตัวเองและอยากบอกใครสักคนแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงวันหนึ่งหลังจากพ่อออกไปฉันมองกระจกเห็นผู้หญิงแปลกหน้าที่ดูเหนื่อยล้าและว่างเปล่ามองฉันด้วยสายตาที่เหมือนรอใครสักคนมาช่วยแต่ไม่มีใครมาฉันรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฉันเองและก็มีเพียงฉันเท่านั้นที่จะหยุดมันได้ คืนนั้นฉันตัดสินใจว่าไม่สามารถปล่อยให้สิ่งนี้ดำเนินต่อไปอีกฉันต้องพูดอะไรสักอย่างแม้จะยังไม่พร้อมจะบอกแม่ก็ตามความลับที่เก็บไว้ทำให้ฉันเจ็บปวดมากจนต้องระบายออกเป็นก้าวแรกของการเยียวยาใจฉันไม่ขอให้ใครเข้าใจแค่หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นบทเรียนให้กับใครก็ตามที่หลงทางในความเหงาและความรักที่สับสน ในห้องนั้นเทียนเล่มเดียวยังคงส่องแสงอย่างอ่อนโยนผมยาวดำของฉันสยายลงบนไหล่สวมชุดเดรสสีแดงวายเนื้อผ้านุ่มลื่นที่โอบรัดรูปร่างอย่างนุ่มนวลรองเท้าแพลตฟอร์มสีเบจเนื้อนุ่มและเครื่องประดับเรียบง่ายอย่างสร้อยไข่มุกและกำไลเงินเงาของฉันในห้องนั้นดูเศร้าและเต็มไปด้วยเสน่ห์ชวนฝันฉันกระซิบกับตัวเองว่าตอนนี้ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้วเสียงฝนที่กดหน้าต่างเหมือนเสียงหัวใจเต้นรัวและทันใดนั้นมีเสียงบางอย่างตกลงใกล้ประตูฉันลุกขึ้นอย่างตกใจและเดินไปดูเห็นซองเอกสารเก่าๆวางอยู่ขอบซองมีตัวหนังสือสีแดงเขียนไว้ ห่อว่าอย่าเปิดมือฉันสั่นแต่ความอยากรู้ทำให้ฉันเปิดซองนั้น ต่อ ซองเอกสารในมือของฉันหนักไปด้วยความลึกลับและความกลัวฉันค่อยๆเปิดออกอย่างระมัดระวังภายในซองมีทั้งภาพถ่ายและจดหมายเก่าๆภาพถ่ายเป็นภาพที่แม่ของฉันยืนอยู่กับชายแปลกหน้าในที่แห่งหนึ่งทั้งสองคนดูเหมือนอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดชายคนนั้นมีใบหน้าที่ฉันไม่คุ้นเคยแต่แฝงไปด้วยความน่ากลัวเหมือนคนที่ถูกไล่ล่าแม่ของฉันกลับดูวิตกกังวลและไม่มั่นคงเหมือนคนที่กำลังหนีอะไรบางอย่างจดหมายที่อยู่ในซองนั้นมีลายมือที่เลือนรางเขียนด้วยหมึกจางๆว่าความจริงมักซ่อนเร้นอยู่ในความมืดแต่หากไม่มีความกล้าที่จะเผชิญหน้า หาเราจะติดอยู่ในความมืดตลอดไปข้อความนั้นทำให้ฉันสั่นสะท้านทั้งร่าง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอกฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความลึกลับที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ฉันหันกลับไปมองทางเดินมืดยาวในบ้านที่ปลายทางเป็นเงาไฟเล็กๆของโทรศัพท์มือถือที่ยังเปิดอยู่เสียงของฉันดังขึ้นใครนะแต่ไม่มีใครตอบกลับความมืดกลับกลืนกินทุกอย่างฉันอยากจะตามแสงนั้นไปแต่จังหวะที่ก้าวขาไปมีเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นและช้าๆเดินเข้ามาจากด้านหลังฉันหันกลับไปอย่างรวดเร็วพบว่าพ่อสมชายยืนอยู่ใบหน้าของเขาแข็งกร้าวและสายตาเต็มไปด้วยความเด็ดขาด นภัสสรพ่อพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเราไม่สามารถปิดบังความจริงได้อีกต่อไปแล้วฉันอยากจะปฏิเสธและวิ่งหนีแต่รู้ดีว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปชีวิตของเรากำลังจะถูกเปิดเผยฉันพยักหน้าช้าๆน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวพ่อฉันอยากรู้ความจริงเรานั่งลงด้วยกันในห้องนั่งเล่นพ่อหยิบแฟ้มเอกสารเก่าๆที่เต็มไปด้วยหลักฐานและเรื่องราวที่แม่พยายามปกปิดออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมด เขาบอกฉันว่าชายในภาพถ่ายเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงในชุมชนแต่เขามีเงามืดและความลับที่อันตรายแม่ของฉันถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาโดยไม่เต็มใจและนั่นทำให้ครอบครัวเราตกอยู่ในอันตรายมากกว่าที่คิดฉันรู้สึกเวียนหัวและปวดใจเมื่อได้ฟังแต่ก็เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงต้องเก็บความลับนี้ไว้ ทันใดนั้นเสียงเครื่องโทรศัพท์บ้านดังขึ้นพ่อรีบรับสายด้วยความตกใจเสียงปลายสายเป็นเสียงแปลกหน้าสมชาย ความจริงจะต้องเปิดเผยถ้าไม่อยากให้ทุกคนตกอยู่ในอันตรายน้ำเสียงเย็นชาและเต็มไปด้วยคำขู่ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นคลอนและความลับที่ถูกซ่อนไว้เริ่มจะเผยออกมา หลังวางสายพ่อหันมามองฉันอย่างจริงจังนภัสสรเราต้องวางแผนและเตรียมตัวให้พร้อมฉันรู้สึกถึงความกล้าหาญที่เริ่มเกิดขึ้นในใจแม้ว่าจะกลัวแต่ฉันก็ไม่อยากวิ่งหนีอีกต่อไปคืนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อความจริงและความปลอดภัยของครอบครัว ในขณะนั้นฉันไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังซุ่มดูเราจากที่ไกลๆเงามืดที่นิ่งสงบนั้นเต็มไปด้วยสายตาที่คมกริบเหมือนรอจังหวะที่จะโจมตีความลับที่ซ่อนไว้ในบ้านหลังนี้กำลังจะกลายเป็นบทพิสูจน์ที่ยากจะหลีกเลี่ยง ฝนยังคงโปรยปรายลงมาที่หน้าต่างเสียงหยดน้ำกระทบกระจกเหมือนคำถามที่ไม่มีคำตอบฉันนั่งอยู่บนเตียงมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความหวาดระแวงและความหวังปนเปกันชุดเดรสผ้าสตินสีแดงวายยังคงโอบรัดร่างกายฉันอย่างนุ่มนวลรองเท้าส้นสูงสีดำวางไว้ข้างเตียง เครื่องประดับประกายระยิบระยับบนข้อมือและคอของฉันสะท้อนแสงเทียนอ่อนๆเสียงฝีเท้าและความเงียบในบ้านผสมกับความรู้สึกตื่นเต้นและหวาดกลัวในใจฉันจนแทบจะหยุดหายใจ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอฉันกระซิบอย่างเงียบๆขณะที่ความมืดและความลับยังคงปกคลุมบ้านหลังนี้อย่างหนาทึบ ต่อ เสียงฝนที่กระทบกระจกยังคงดังต่อเนื่องราวกับเตือนฉันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีวันจบลงง่ายๆฉันนั่งอยู่บนเตียงในห้องที่แสงเทียนสลัวๆส่องให้เห็นเงาร่างของตัวเองในกระจกผมยาวดำสลวยปล่อยลงมาถึงกลางหลังสวมชุดกระโปรงผ้าซาตินสีแดงวายที่เผยให้เห็นไหล่และลำคอขาวเนียนรองเท้าส้นสูงสีดำวางอยู่ใกล้ๆมือข้างหนึ่งกำลังจับโทรศัพท์มือถือที่แสงหน้าจอส่องสว่างในความมืดแต่ในใจฉันกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความกลัว ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นอีกครั้งฉันสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็ไม่ลุกไปเปิดทันทีเพราะยังไม่แน่ใจว่าคือใครเสียงนั้นเงียบลงไปสักพักก่อนจะมีเสียงเรียกชื่อฉันอย่างแผ่วเบานภัสสรเปิดประตูหน่อยได้ไหมเป็นเสียงของพ่อสมชายฉันกัดริมฝีปากล่างอย่างลังเลก่อนจะลุกไปเปิดประตูพ่อเดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทางเหน็ดเหนื่อยใบหน้าปรากฏรอยคล้ำใต้ดวงตาที่แสดงถึงความเครียดสะสมมานาน เขานั่งลงข้างเตียงฉันมองเห็นมือของเขาที่สั่นเล็กน้อยท่าทางที่ไม่เหมือนพ่อผู้เข้มแข็งที่ฉันรู้จักพ่อล่ะฉันถามเสียงเบาพ่อถอนหายใจพ่อกลัวกลัวว่าเราจะไม่สามารถรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เขาพูดเสียงแผ่วแต่พ่อก็รู้ว่าตอนนี้เราไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วฉันพยักหน้าช้าๆความรู้สึกอบอุ่นปนความเศร้าเข้ามาในใจ เราคุยกันถึงเรื่องของแม่ความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานานและชายลึกลับที่แม่เกี่ยวข้องด้วยพ่อเล่าว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาครอบครัวธรรมดาแต่มีเงื่อนงำที่เกี่ยวพันกับอันตรายรอบตัวเราเราต้องระวังตัวให้มากขึ้นต้องไม่ไว้ใจใครง่ายๆพ่อเตือนฉันรู้ว่าคำพูดของพ่อไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาแต่มันเป็นการเตือนถึงภัยที่กำลังจะเข้ามา เสียงรถยนต์ดังขึ้นที่หน้าบ้านทั้งสองคนหันไปมองด้วยความตื่นตระหนกมีคนกำลังมองเราฉันกระซิบพ่อลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างและมองออกไปนอกบ้านเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเขาบอกฉันรู้สึกถึงความกลัวและความตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน คืนที่เงียบสงัดนี้กลายเป็นคืนที่ไม่เหมือนคืนไหนๆในชีวิตของฉันทุกความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผยและฉันรู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาล แต่ในใจลึกๆฉันยังคงสงสัยว่าแล้วเราจะรับมือกับความจริงนี้ได้หรือเปล่าและความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้จะทำให้เรารอดพ้นจากภัยนี้ได้จริงหรือ ความเงียบและความมืดยังคงปกคลุมบ้านหลังนี้แต่ในใจฉันกลับเต็มไปด้วยคำถามและความหวังบางอย่างที่ยังไม่รู้คำตอบ ต่อ เสียงฝนยังคงโปรยปรายอย่างไม่หยุดหย่อนมันเหมือนเป็นเสียงสะท้อนของจิตใจที่วุ่นวายและกังวลในค่ำคืนนี้ฉันนั่งอยู่บนเตียงในห้องนอนของตัวเองชุดเดรสผ้าสตินสีแดงวายที่โอบรัดรูปร่างอย่างนุ่มนวลทำให้ฉันรู้สึกเปราะบางและอ่อนแอไปพร้อมๆกันผมยาวดำสลวยหยดน้ำฝนเล็กๆที่ไหลผ่านหน้าต่างทำให้บรรยากาศในห้องดูเศร้าสร้อยอย่างไม่อาจอธิบายได้ เสียงโทรศัพท์มือถือสั่นเบาๆบนโต๊ะข้างเตียงฉันหยิบขึ้นมาดูเป็นข้อความจากหมายเลขที่ไม่รู้จักเรารู้ทุกอย่างแล้วข้อความสั้นๆนั้นทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีกครั้งความกลัวและความสงสัยปะปนกันจนแทบจะหายใจไม่ออก ทันใดนั้นประตูห้องก็ถูกเปิดอย่างช้าๆพ่อเดินเข้ามาใบหน้าเหนื่อยล้าของเขาสะท้อนความหนักใจที่ซ่อนอยู่ในใจณภัสสร พ่อเรียกชื่อฉันด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นคงเราต้องพูดคุยกันอีกครั้ง เรานั่งลงด้วยกันที่โซฟาในห้องนั่งเล่นพ่อหยิบแฟ้มเอกสารเก่าๆออกมาเปิดให้ฉันดูภาพถ่ายและจดหมายที่แม่เคยซ่อนไว้เผยให้เห็นเรื่องราวที่ลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่ฉันเคยคิดไว้ชายในรูปนี้พ่อเริ่มเล่าเขาคนนั้นไม่ใช่แค่คนที่แม่เคยพบเจอแต่เป็นใครบางคนที่มีอิทธิพลและอันตรายมากในชุมชนของเรา ฉันรู้สึกเหมือนโลกใบนี้กำลังหมุนเร็วขึ้นจิตใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนแล้วเราจะทำยังไงต่อไป ฉันถามพ่อมองตาฉันอย่างจริงจังเราต้องรวมพลังกันและเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมา เสียงฝีเท้าดังขึ้นที่หน้าประตูบ้านอีกครั้งทุกอย่างเหมือนถูกจับตาดูอยู่ตลอดเวลาฉันและพ่อมองหน้ากันด้วยความตึงเครียดนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นพ่อพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นฉันรู้ว่าคำพูดนั้นหมายถึงอะไร คืนที่ดูเหมือนจะเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลับที่ถูกซ่อนไว้ลึกๆในบ้านหลังนี้ฉันรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปและไม่มีทางหวนกลับ ก่อนจะจบคืนนี้ฉันแอบมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเงามืดที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกเหมือนมีใครบางคนกำลังจับตามองเราอยู่ในความมืด ต่อ ในคืนที่ความมืดปกคลุมทั่วทั้งบ้านเสียงฝนยังคงตกกระทบกระจกเป็นจังหวะช้าๆฉันนั่งอยู่ริมหน้าต่างในชุดเดรสผ้าสตินสีแดงวายที่โอบรัดรูปร่างอย่างนุ่มนวลผมดำยาวสลวยปล่อยไหลลงมาปกปิดไหล่ขาวเนียนมือข้างหนึ่งกำลังจับสร้อยไข่มุกที่คล้องคอไว้แน่นรู้สึกถึงความเย็นจากเครื่องประดับนั้นในความเงียบสงัดของห้อง จู่ๆเสียงโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงดังขึ้นฉันรีบหยิบขึ้นมาดูพบว่าข้อความในจอเป็นข้อความลึกลับจากหมายเลขที่ไม่รู้จักหยุดทุกอย่างก่อนจะสายเกินไปข้อความนั้นทำให้ใจฉันสั่นระริกไม่รู้ว่าควรจะกลัวหรือควรจะโกรธดี ทันใดนั้นประตูห้องถูกเปิดอย่างช้าๆพ่อของฉันสมชายก้าวเข้ามาในห้องใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความวิตกกังวลเขานั่งลงข้างๆฉันด้วยท่าทางไม่มั่นคงมือที่เคยแข็งแรงกลับสั่นเล็กน้อย ณภัสสรเราต้องคุยกันอีกครั้งพ่อพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่มั่นคงเราเริ่มพูดคุยถึงเรื่องราวที่ซ่อนเร้นในอดีตของครอบครัวเอกสารเก่าๆภาพถ่ายและจดหมายที่แม่เคยซ่อนไว้ถูกเปิดเผยพ่อเล่าว่าผู้ชายในภาพถ่ายนั้นไม่ใช่แค่ชู้รักของแม่แต่เป็นคนที่มีอิทธิพลและเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอันตรายในชุมชน เขาคนนี้ทำให้ครอบครัวเราตกอยู่ในอันตรายพ่อบอกพร้อมกับถอนหายใจหนักหน่วงฉันรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในอกความกลัวที่เคยซ่อนเร้นในใจเริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ขณะที่เราคุยกันเสียงรถยนต์ดังขึ้นที่หน้าบ้านพ่อรีบลุกขึ้นไปดูด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระแวดระวังมีคนกำลังจับตามองเราเขากล่าวฉันรู้สึกเหมือนทุกความลับที่เราเก็บไว้กำลังจะเปิดเผยและไม่มีที่ให้หลบซ่อนอีกต่อไป คืนที่เคยสงบกลับกลายเป็นคืนที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอนทุกก้าวเดินของเรากลายเป็นการลุ้นระทึกไม่ใช่แค่เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แต่เพื่อปกป้องครอบครัวที่กำลังสั่นคลอน ในความเงียบของคืนนี้ฉันได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อย่างไร และความลับที่ปกปิดมานานนั้นจะนำพาเราไปสู่จุดจบหรือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เลวร้ายกว่า ริมหน้าต่างฉันมองเห็นเงามืดเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดเหมือนมีใครบางคนกำลังจับตามองเราอยู่ในเงามืดนั้นสายตาที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความลับทำให้ใจฉันสั่นคลอน คืนนี้คงไม่ใช่แค่ฝนที่โปรยปรายอีกต่อไปฉันกระซิบเบาๆขณะที่ความมืดและความลับยังคงปกคลุมบ้านหลังนี้อย่างแน่นหนา ต่อ เสียงฝนที่โปรยปรายลงบนหลังคาบ้านอย่างไม่หยุดยั้งทำให้บรรยากาศในบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความเงียบงันและความลึกลับฉันนั่งอยู่บนเตียงในชุดเดรสผ้าสตินสีแดงวายที่โอบรัดรูปร่างอย่างนุ่มนวลผมดำยาวสลวยร่วงลงอย่างเป็นธรรมชาติมือข้างหนึ่งกำลังกุมสร้อยไข่มุกที่สวมอยู่บนคออย่างแน่นหนาสายตาของฉันเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความหวาดกลัว เสียงเคาะประตูห้องเบาๆดังขึ้นอีกครั้งฉันกลืนน้ำลายแล้วลุกไปเปิดประตูพ่อของฉันสมชายยืนอยู่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความกังวลณภัสสรเราต้องคุยกันอีกครั้งเรื่องที่ซ่อนเร้นมันมากกว่าที่เราคิดเขาพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่หนักแน่น เรานั่งลงด้วยกันในห้องนั่งเล่นพ่อหยิบแฟ้มเอกสารเก่าๆออกมาเปิดให้ฉันดูภาพถ่ายและจดหมายที่แม่เคยซ่อนไว้เผยให้เห็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและอันตรายกว่าที่ฉันเคยคิดไว้พ่อเล่าว่าผู้ชายในภาพเป็นนักธุรกิจที่มีอิทธิพลในชุมชนแต่เขามีความลับที่อาจทำให้ครอบครัวเราพังทลาย เขาไม่ใช่แค่คนที่แม่เคยคบหาแต่เป็นใครบางคนที่สามารถทำลายชีวิตเราได้พ่อพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าฉันรู้สึกถึงความหนักอึ้งในใจและความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นพ่อรีบรับสายด้วยความตื่นตระหนกเสียงปลายสายเป็นเสียงข่มขู่สมชาย ความจริงจะต้องเปิดเผยหากไม่อยากให้ทุกคนตกอยู่ในอันตรายฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นคลอนและความลับที่ซ่อนเร้นเริ่มเผยออกมา หลังวางสายพ่อหันมามองฉันอย่างจริงจังเราไม่มีทางเลือกอีกต่อไปต้องเตรียมตัวรับมือฉันพยักหน้าอย่างหนักแน่นถึงแม้จะกลัวแต่ฉันก็ไม่อยากวิ่งหนีอีกต่อไปคืนนี้คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อความจริงและความปลอดภัยของครอบครัว เสียงฝีเท้าดังขึ้นที่หน้าประตูบ้านฉันและพ่อหันไปมองประตูพร้อมกับเงามืดที่ยืนอยู่ในความมืดมีดวงตาส่องประกายเย็นชาคืนนี้เราจะได้รู้ความจริงทั้งหมดฉันกระซิบบอกตัวเองอย่างใจสั่น บ้านหลังนี้ไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไปความลับที่ซ่อนอยู่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลและฉันไม่รู้เลยว่าจะสามารถผ่านคืนที่มืดมิดนี้ไปได้อย่างไร ต่อ แสงจันทร์ส่องลอดผ่านม่านบางในห้องนอนของฉันส่องประกายลงบนผิวขาวเนียนและชุดเดรสผ้าสตินสีแดงวายที่โอบอุ้มรูปร่างอย่างนุ่มนวลผมดำยาวสลวยไหลลงมาปกปิดไหล่ขาวมือข้างหนึ่งกำลังกุมสร้อยไข่มุกที่คล้องคอเอาไว้แน่นหัวใจฉันเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวและความสงสัยที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดินฉันหันไปมองเห็นเงาของใครบางคนกำลังเดินเข้ามาในห้องอย่างช้าๆพ่อของฉันสมชายเข้ามาในห้องด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความตึงเครียดเขานั่งลงข้างเตียงฉันรู้สึกถึงความอ่อนไหวในสายตาของเขา ณภัสสรเราต้องพูดคุยกันพ่อเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นคงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันมากกว่าที่เราคิดไว้ฉันพยักหน้าอย่างเงียบๆพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งที่เพิ่มขึ้นในอก เขาหยิบแฟ้มเอกสารเก่าๆออกมาเปิดให้ฉันดูภาพถ่ายและจดหมายที่แม่เคยเก็บซ่อนไว้เผยให้เห็นความลับที่สั่นสะเทือนใจชายในภาพถ่ายไม่ใช่แค่คนรักของแม่แต่เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลและอันตรายในชุมชนของเรา เขาคนนี้ทำให้ครอบครัวเราตกอยู่ในอันตรายพ่อพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นคลอนและความกลัวเริ่มเข้าครอบงำจิตใจ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นพ่อรีบรับสายด้วยความตื่นตระหนกเสียงปลายสายเป็นเสียงข่มขู่สมชาย ความจริงจะต้องเปิดเผยหากไม่อย่างนั้นทุกอย่างจะพังทลายฉันรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นในใจ หลังวางสายพ่อมองมาที่ฉันอย่างจริงจังเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมฉันพยักหน้าอย่างหนักแน่นถึงแม้จะกลัวแต่ฉันก็รู้ว่าต้องเผชิญกับความจริงนี้ เสียงฝีเท้าดังขึ้นที่หน้าประตูบ้านฉันและพ่อหันไปมองพร้อมกับเงามืดที่ยืนอยู่ในความมืดมีดวงตาที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความลับคืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปฉันกระซิบกับตัวเองอย่างใจสั่น บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปความลับที่ซ่อนเร้นกำลังจะเผยออกมาและฉันไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะจบลงอย่างไร ต่อ เสียงฝีเท้าช้าๆที่ก้าวเข้ามาใกล้ประตูห้องในยามค่ำคืนทำให้หัวใจฉันเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอกมือที่สั่นเทาของฉันยังกุมสร้อยไข่มุกที่คล้องคอไว้แน่นชุดเดรสผ้าสตินสีแดงวายที่โอบรัดรูปร่างอย่างนุ่มนวลทำให้รู้สึกเปราะบางและอ่อนแอในเวลาเดียวกันผมดำยาวสลวยร่วงไหลลงมาปกคลุมไหล่ขาวเนียนอย่างสง่างาม ประตูถูกเปิดออกช้าๆพ่อของฉันสมชายก้าวเข้ามาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความวิตกกังวลดวงตาของเขามองมาที่ฉันด้วยความเจ็บปวดและความสับสนณภัสสรเราต้องพูดคุยกันอีกครั้งน้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่นที่ฉันไม่คุ้นเคย เรานั่งลงบนโซฟาในห้องนั่งเล่นแฟ้มเอกสารเก่าๆที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายและจดหมายถูกเปิดออกพ่อเล่าถึงชายในภาพถ่ายที่แม่เคยคบหาไม่ใช่แค่คนรักธรรมดาแต่เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลและเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอันตรายในชุมชนเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ยาวนานเริ่มเผยออกมา เขาคนนี้ทำให้ครอบครัวเราตกอยู่ในอันตรายมากกว่าที่คิดพ่อพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าและหนักหน่วงฉันรู้สึกเหมือนโลกใบนี้กำลังสั่นคลอนและความกลัวเริ่มคลุมเครือในใจ เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นพ่อรีบรับสายเสียงปลายสายเป็นเสียงข่มขู่ว่าสมชาย ความจริงต้องถูกเปิดเผยไม่เช่นนั้นทุกอย่างจะพังทลายความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนถาโถมเข้ามาในใจฉัน หลังวางสายพ่อมองฉันอย่างจริงจังเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นฉันพยักหน้าแม้จะกลัวแต่ก็รู้ว่าถึงเวลาเผชิญหน้ากับความจริง เสียงฝีเท้าดังกึกก้องที่หน้าประตูบ้านฉันและพ่อหันไปพร้อมกันเงามืดในความมืดมีดวงตาเย็นชาคืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาลฉันกระซิบบอกตัวเองด้วยความหวาดหวั่น บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปความลับที่ซ่อนเร้นกำลังเปิดเผยและฉันไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะจบลงอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจคือชีวิตฉันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ต่อ เสียงฝีเท้าบนพื้นไม้เก่าช้าๆก้องกังวานในบ้านที่เงียบสงัดฉันยืนอยู่ริมหน้าต่างในชุดเดรสผ้าสตินสีแดงวายที่โอบรัดรูปร่างอย่างนุ่มนวลผมดำยาวสลวยปล่อยไหลลงมาปกคลุมไหล่ขาวเนียนมือข้างหนึ่งกุมสร้อยไข่มุกที่คล้องคอไว้อย่างแน่นเสียงฝนที่กระทบกระจกเป็นจังหวะช้าๆทำให้บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลึกลับ จู่ๆประตูห้องก็ถูกเปิดออกอย่างช้าๆพ่อของฉันสมชายเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความวิตกกังวลเขานั่งลงข้างๆฉันด้วยท่าทางไม่มั่นคงมือที่เคยแข็งแรงกลับสั่นเล็กน้อย นภัสสรเราต้องพูดคุยกันพ่อเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นคงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันมากกว่าที่เราคิดไว้ฉันพยักหน้าอย่างเงียบๆพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งที่เพิ่มขึ้นในอก เขาหยิบแฟ้มเอกสารเก่าๆออกมาเปิดให้ฉันดูภาพถ่ายและจดหมายที่แม่เคยเก็บซ่อนไว้เผยให้เห็นความลับที่สั่นสะเทือนใจชายในภาพถ่ายไม่ใช่แค่คนรักของแม่แต่เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลและอันตรายในชุมชนของเรา เขาคนนี้ทำให้ครอบครัวเราตกอยู่ในอันตรายพ่อพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นคลอนและความกลัวเริ่มเข้าครอบงำจิตใจ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นพ่อรีบรับสายด้วยความตื่นตระหนกเสียงปลายสายเป็นเสียงข่มขู่สมชาย ความจริงจะต้องเปิดเผยหากไม่อย่างนั้นทุกอย่างจะพังทลายฉันรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นในใจ หลังวางสายพ่อมองมาที่ฉันอย่างจริงจังเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมฉันพยักหน้าอย่างหนักแน่นถึงแม้จะกลัวแต่ฉันก็รู้ว่าต้องเผชิญกับความจริงนี้ เสียงฝีเท้าดังขึ้นที่หน้าประตูบ้านฉันและพ่อหันไปมองพร้อมกันเงามืดที่ยืนอยู่ในความมืดมีดวงตาที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความลับคืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปฉันกระซิบกับตัวเองอย่างใจสั่น บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปความลับที่ซ่อนเร้นกำลังจะเผยออกมาและฉันไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะจบลงอย่างไร ต่อ เสียงฝีเท้าช้าๆที่ก้าวเข้ามาใกล้ประตูห้องทำให้หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา มือที่สั่นเทาของฉันกุมสร้อยไข่มุกที่คล้องคอไว้แน่นชุดเดรสผ้าสตินสีแดงวายที่โอบรัดรูปร่างอย่างนุ่มนวลทำให้รู้สึกเปราะบางและอ่อนแอในเวลาเดียวกันผมดำยาวสลวยร่วงไหลลงมาปกคลุมไหล่ขาวเนียนอย่างสง่างาม ประตูถูกเปิดออกช้าๆพ่อของฉันสมชายก้าวเข้ามาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความวิตกกังวลดวงตาของเขามองมาที่ฉันด้วยความเจ็บปวดและความสับสนนภัสสรเราต้องพูดคุยกันอีกครั้งน้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่นที่ฉันไม่คุ้นเคย เรานั่งลงบนโซฟาในห้องนั่งเล่นแฟ้มเอกสารเก่าๆที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายและจดหมายถูกเปิดออกพ่อเล่าถึงชายในภาพถ่ายที่แม่เคยคบหาไม่ใช่แค่คนรักธรรมดาแต่เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลและเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอันตรายในชุมชนเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ยาวนานเริ่มเผยออกมา เขาคนนี้ทำให้ครอบครัวเราตกอยู่ในอันตรายมากกว่าที่คิดพ่อพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าและหนักหน่วงฉันรู้สึกเหมือนโลกใบนี้กำลังสั่นคลอนและความกลัวเริ่มคลุมเครือในใจ เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นพ่อรีบรับสายเสียงปลายสายเป็นเสียงข่มขู่ว่าสมชาย ความจริงต้องถูกเปิดเผยไม่เช่นนั้นทุกอย่างจะพังทลายความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนถาโถมเข้ามาในใจฉัน หลังวางสายพ่อมองฉันอย่างจริงจังเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นฉันพยักหน้าแม้จะกลัวแต่ก็รู้ว่าถึงเวลาเผชิญหน้ากับความจริง เสียงฝีเท้าดังกึกก้องที่หน้าประตูบ้านฉันและพ่อหันไปพร้อมกันเงามืดในความมืดมีดวงตาเย็นชาคืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาลฉันกระซิบบอกตัวเองด้วยความหวาดหวั่น บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปความลับที่ซ่อนเร้นกำลังเปิดเผยและฉันไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะจบลงอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจคือชีวิตฉันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ต่อ